Hello what's up man วันนี้เราจะมาพาทัวร์บ้านผมนี่ชื่อว่า มีชื่อว่าแอมเนสนะครับ แล้วก็มี เอ่อ มี มีน้องผมนี่มีทำยูทูบอยู่ เย้
สวัสดีค่ะมันมันเห็นหนูไหมอ่ะ
เห็นเห็น
สวัสดีค่ะ มีช่องด้วยนะคะก็คือแอม
นี่นะครับ
นินนะคะ เออไป
ไป ทัวร์
ทัวร์ไปเอาทัวร์ตรงนี้ก่อน
และนี่คือผ้าม่านทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมี
นี่และนี่คือนี่คือหูฟังที่ใช้มายาว
นี่นะคะอ่ะ
ใช้มายาวนาน
รูปแรกก็รูปแรกก็จะเป็นของ
และนี่คือรูปสโนไวท์
ใช่ค่ะ แล้วก็
อันนี้ก็มีสโนไวท์หมดเลย แล้วก็เป็นผ้าม่านหมดเลย
ใช่ค่ะ เป็นผ้าม่านหมดเลย
นี่ก็มีพระ
แล้วก็มี
พระพุทธรัตนะอะไรไม่รู้อันนี้คือภาพรูปภาพยายผม
อย่าอย่าอย่า
ยายยาผม และนี่คือตุ๊กตาหมดเลย
ที่ รกมากเลยนะทุกคน
รกมากตอนนี้ก็ผลงาน
ก็ต้องขอโทษด้วยนะนี่
และนี่คือกระปุกออมสิน
ของหน
และนี่คือขวดูน้ำ อันนี้คือนี่คือกระปุกออมสินของคนนี้ ใช่ และนี่ก็คือ ที่วางของได้ทุกๆสิ่งมีมีเกมให้เล่นด้วย
ใช่ นี่มีการ์ดอูโน่ด้วยเดี๋ยวทำเองนะทุกคนเนี่ยการ์ดอูโน่ทำเอง ใครอยากให้เล่นนะคอมเมนต์มาได้เลย
ไป อันนี้คือเปียโน ที่มันพังไปแล้ว ไปพอ อันนี้คือตะกุชชี่ที่
ได้
ตามมันหลุด
มา มาทัวร์เสื้อผ้ากันใหม่นะเผื่อทุกคนไม่เห็นนะทุกคน
นี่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  นี่ นี่คือเสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าผม และนี่คือ กอง
มาม่านะคะที่
กองกองของกินที่เราจะไปบ้านนอก
ใช่ค่ะ ก็มีเยอะแยะเลยแต่ว่ามันอาจจะหมุดหมุดก่อนนะคะขนมอันนี้นะคะ
ใช่
มี
เฮ้ยเดี๋ยวอันอันนี้ช่องกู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 
เออสปอนเซอร์นะคะ
อันนี้อันนี้ก็คือขนมโพเตโต้ไม้
ซื้อได้ที่บิ๊กซีนะคะ
ใช่ อันนี้คือตู้เสื้อผ้าผมรวมรวมๆนี่
ไปมาดู
นี่เนี่ยไปดูตู้เสื้อผ้าน้องผมดีกว่า นี่คือตู้เสื้อผ้าน้องผมเองนี่ดูเลย
แล้วก็มีกระกระจกอ่ะ
กระจก
อีอีอีไปค่ะ
ไป ดูต่อ และนี่คือตู้เสื้อผ้าแม่ผมของพ่อผม
ตรงนี้นะคะ อันแรกมา
ตัวนี้คือที่ใส่ชุดเก่า
ใช่ค่ะ
และนี่คือแป้ง
ใช้แป้งเต็มเลย
แป้ง
ให้ดูทุกคนทุกคนทุกคนดูนะ
ไม่ใช่แป้ง ไม่ไม่ใช่แป้งปลอมนะครับ แป้งจริงนะครับ
แป้งจริงนะ
นี่เจ๊อยู่เลย
ทุกคนดูดูดู แป้งจริงนะ เนี่ยเนี่ยเออโอเค เราตอแหลมากเลยนะทุกคน
เราไปดูเสื้อผ้าของพ่อผมดีกว่า
ไป
พ่อผมแม่ผม และนี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดนี่คือเสื้อผ้าทั้งหมดของพ่อผม และแม่ผม นี่คือกระจกที่บานใหญ่มาก ใช่
แล้วก็มีเหรียญด้วยนะทุกคน
มัน มันเยี่ยมยอดมาก
นี่แล้วก็ต่อไปก็จะมีเหรียญ
และนี่ก็มี เหรียญตอนที่ผมอยู่อนุบาล
อันอันนี้คือเหรียญอะไร
เหรียญ
เหรียญ
เหรียญทองแดง
อันไหนอันดับหนึ่งเหรอเหรียญอ่ะ
อันนี้ อันนี้
แข่งอันดับหนึ่งอะไร
แข่ง แข่งอะไรวะ
แข่งอะไร
จำไม่ได้แล้ว
สามเสนนอกนะทุกคน
นี่เหรียญทอง อันนี้เหรียญเงิน
อันอันนี้น่าจะที่หนึ่งถูกปะ
อันนี้ที่สอง
อันนี้ที่หนึ่งอันนี้ที่สองอันนี้ที่สาม
อันนี้เหรียญทองแดง
ใช่ มา มาดูว่าตรงหนังสือพี่เรานะ
เคกล้องแม่งเบลอ ไปไปดูโซนตรงนี้คือโซนที่เพิ่ง ที่ยังไม่ได้เก็บ
เพิ่งลืมนะทุกคนไป
และนี่คือโซนหนังสือ
มีพาทีนะทุกคนพาทีของป ห้า
พาทีป ห้า
มีแต่ของป
อย่าอย่าคุณคุณอย่าคุณอย่าไม่เชื่อนี่ป ห้าของจริง
นี่นี่นี่ป ห้าเลยนะคะไม่ใช่ป สี่
ภาพกูเบลอ
ใช่ไม่อยากพูดทำไมอ่ะ
ภาพเบลอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แล้วก็มีงูด้วยนะทุกคน
มีงูด้วย นี่ นี่คนดูนี่นะ
อ้าวงูมัน
นี่นะโอ้ เออ นี่นี่คุณนี่นี่คือตอนที่มันมืด ไปต่อดีกว่า
อย่าถ่ายพ่อนะพ่อถ่ายโชว์อยู่
อันนี้คือประตูบ้านผม แป๊บนึงครับ และนี่คือรองเท้าส่วนรวม นี่คือบันไดลงมันนี่คือบันไดลงบันไดลงไปข้างหน้าและนี่คือตะกร้าใส่ของนี่ทุกได้ทุกอย่างนี่คือหมอนและนี่คือโอริโอ
แล้วก็ที่โปรยอ่ะเคยเห็นไหมทุกคนที่โปรยเนี่ย
อันนี้คือที่โปรย
ไอที่มันโปรยอย่างเงี้ย
ที่อะไรไม่รู้
แล้วก็มีตุ๊กตาเด้งดึงคู่ใจของเรา
แล้วก็มี บันนี่
ชอบแย่งกันนะทุกคนชอบแย่งกัน
และนี่คือทีวีที่เขากำลังดูอะไรที่พ่อผมกำลังดูอะไรไม่รู้ และนี่คือพัดลมและนี่คือเสบียงและนี่คือตารางการน้ำร้อนและนี่คือกาแฟหมดเลยและนี่คือ หน้าต่าง
มีเสียงรถด้วยทุกคน
นี่ดู บ้านใครไม่รู้นะ เราสมมุติ สมมุติไม่สนลูกใคร และนี่คืออะไรไม่รู้
ไป
และนี่คือเราตากผ้า
เฮ้ยอย่าอย่าไม่ได้
และนี่คือเราตากผ้าและนี่คือตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าที่ใช้มาหลายปีแล้ว และนี่คือเตารีด
แล้วก็มีมีมีเหรียญ
มีเหรียญเพื่อนรู้
ไปเข้าไปข้างในกันค่ะ
ไป
ร้อนแล้ว
นี่ช่องผมนะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ช่องของน้องนินนะครับ